หลังจากเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและสามียิวฉัตรมงคลได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดทนที่ต้องใช้หนี้แทนคนในครอบครัวก่อนจะประกาศยกสมบัติทั้งหมดให้น้องยูจินลูกสาวและยกให้ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้องสาว สิบเปอร์เซ็นต์ จนแฟนๆค่ะพากันให้กำลังใจอย่างล้นหลามนั้นล่าสุดค่ะเจนนี่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในรายการแฉพร้อมบอกว่าจะพูดครั้งนี้ที่เดียวและไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเพราะยิ่งพูดยิ่งเจ็บทุกฝ่ายไม่พูดต่อแล้วยิ่งพูดยิ่งเจ็บที่ตัดสินใจโพสต์ในวันนั้นเพราะสุดทนแล้วจริงๆยอมรับว่าเป็นคนใจร้อนแต่ความอดทนของเรามันมีขีดจำกัดเงินที่หามาได้แล้วมันหายไปกับมือก็รู้สึกเสียดายมากร้องไห้จนแทบจะเป็นบ้าจากคนที่สดใสทุกวันนี้กลายเป็นแพนิคเพราะระแวงไปหมดด้านยิวสามีพอเห็นเราร้องไห้เขาก็โพสต์เพื่อปกป้องเรายอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากที่เราโพสต์ซึ่งต้องขอโทษกับคนที่ไม่โอเคด้วยในวันนั้นความรู้สึกเหมือนล้มทั้งยืนร้องไห้จนน้ำตาจะออกมาเป็นสายเลือดแล้วสิ่งแรกที่อยากจะบอกกับเจ้าหนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ของญาติคนไหนก็แล้วแต่หลังจากนี้เจนนี่จะไม่ยอมจ่ายให้ใครอีกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้มีติดต่อมาเรื่อยๆไม่ได้มาจากคนเดียวแต่มาจากหลายคนรอบตัวเราจริงๆครอบครัวก็สำคัญแต่เราเองก็ไม่ไหวแล้วเพราะเจอมาหลายรอบแล้วตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพใช้หนี้รวมๆแล้วหลายสิบล้านหลังจากนี้ต่อให้มาก็ไม่มีให้แล้วและทุกบาทให้กับลูกสาวไม่อยากมีปัญหากับใครขอตั้งใจทำงานถ้ามาอีกไปเจอกันที่โหนกระแสส่วนตัวก็รู้สึกแย่ที่ทำให้คนรอบข้างโดนด่าแต่อยากให้คนนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่อยากให้ทัวร์ลงคนในครอบครัวแล้วเพราะมีผลต่อสภาพจิตใจก็หวังว่าสักวันครอบครัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริงๆแล้วเจนนี่จะไม่จ่ายให้ก็ได้แต่เจนนี่อยากให้เขามีชีวิตใหม่เพราะถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาก็ทุกข์และเราเป็นคนรักครอบครัวให้เวลาทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วๆเวลามีดราม่าก็รู้สึกเสียใจแต่ทุกวันนี้ก็รับมือได้เก่งขึ้นไม่มีใครอยากโดนด่าไปตลอดเจนนี่คนเดิมกับเจนนี่คนนี้ความสดใสมันต่างกันมากนอกจากนี้ค่ะเจนนี่ยังพูดถึงเรื่องการแยกวงกับลิลลี่ว่าเป็นความต้องการของลิลลี่เพื่อที่จะแยกย้ายไปเติบโตคิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งถึงเวลาที่ต้องแยกกันก็รู้สึกใจหายคอนเสิร์ตล่าสุดหันไปมองหน้าน้องก็ร้องไห้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วทุกคนต้องเติบโตให้น้องได้ลองดูสักหนึ่งปีถ้าไม่โอเคก็มีโอกาสกลับมาเจอกันและยืนยันว่ายังรักกันแต่มีนอยๆกันบ้างตามประสาแต่เจนนี่รักน้องอยู่แล้ว